อาร์เซนอลกำลังให้ความสนใจยื่นข้อเสนอคว้าตัวโยซิป ซูตาโร่ปราการหลังทีมชาติโครเอเชียของดินาโมซาเกร็บไปเสริมแนวรับหลังจบฤดูกาลนี้ มิเกล อาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลต้องการเพิ่มขุมกำลังเชิงลึกในแผงแบ็กโฟร์ให้กับอาร์เซนอลเพื่อไปลุยศึกหลายรายการในซีซั่นหน้า หลังจากมีเพียงวิลเลียมซาลิบาและกาเบรียล มากาเยสเท่านั้นที่สามารถไว้ใจได้ โดยมองว่าซูตาโร่เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมปราการหลังตาหมากรุกวัย 23 ปี แจ้งเกิดกับดินาโมซาเกร็บเมื่อปี 2020 และก็สามารถยึดตำแหน่งตัวหลักได้ทันที ในฤดูกาลนี้ซูตาโร่ยังคงทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม แข็งแกร่งด้วยการลงสนามไปรวมถึง 32 เกม สำหรับอาร์เซนอลมีโอกาสที่จะคว้าตัวซูตาโร่ไปครอบครอง เนื่องจากพวกเขาคว้าตั๋วไปเล่นในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และตัวนักเตะเองก็อยากจะไปหาความท้าทายในอังกฤษเช่นเดียวกัน นอกจากอาร์เซนอลแล้วก็ยังมีฟิออเรนติน่า อาร์เบไลป์ซิก วอล์ฟบวก ฟูแล่ม และ manchesterunited